ครับสวัสดีครับจากช่องชัช ชัยภูมิบ้านเรานี่แหละครับว่าวันนี้ก็มาดูรถถูกของ ร้านลุงน้อยรถบ้านร้านลุงน้อยรถบ้านมาดูของถูกนะมีคันเดียวในร้านนะครับ มีคันเดียวเลยคันนี้บอกเลยราคา 200,000 กว่าบาทนะครับท่านดูเอาครับกุญแจ ทั้ง3ดอกเลยนะครับคันนี้นะ กุญแจมีทั้ง3ดอกเลยแสดงว่าเขารักษารถดีอยู่นะ ยังเหลือถึง3ดอกเฮานี่แหละรถใช้ภูมิบ้านเฮาบ้านเฮาครับ อันนี้บอกเลยปี 2012 แต่ว่าสภาพดีมากนะ สภาพดีมากเดี๋ยวท่านดูเครื่องนะ นี่ครับ ไม่มีน้ำมันรั่วไหลรั่วซึมนะครับ รถ ปี 12 ก็จริงนะครับการรั่วซึมก็คือไม่มี นะก็ถือว่าดูแลรถดีนะเจ้าของเดิมอะครับเดี๋ยวปิดลงก่อนกดลงก่อนนะครับแบตเตอรี่ดีนะครับสตาร์ท กี่ครั้งก็ติด สำคัญคือแบตดีนี่แหละนะคันนี้ สภาพสี 95% นะครับ มันมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะ มีรอยขีดข่วนมันก็ต้องมีรถมือสองแต่ว่าโดยรวมแล้วรถสวยมากนะในราคา 200,000 กว่าบาท นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในรถคันนี้บอกเลยว่ามันติดเครื่องเสียงมาแล้ว ถ้าท่านใดไม่ชอบก็ถอดออกนะครับทำเป็นเดิมก็ได้นะก็คือเป็นรถบ้านเรานี่แหละเขาไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าคือเจ้าของเดิมนะเขากลับแก๊ปรถที่นี้เขาไม่มีเวลาขี่มันนะ เขาเลยจอดไว้หาคนที่ เอาซื้อไปใช้ดีกว่านะจอดไว้ก็ไม่มีประโยชน์ประมาณนั้นแหละเขาก็เลยขาย ทางเราก็รับ อ้าวปึ๊บเบาะสวยมากนะครับนี่ ใส่ของ D-Max All New ได้เลย อ่ะ พอดีกันเป๊ะนะ ในราคาอันนี้สวยมากสวยมากตรงนี้ก็ไม่อยากได้ ถ้าว่า มันจะแคบใช่ไหมก็เอาออกก็ได้ทำเป็นเดิมก็ได้หรือว่าใครอยากชอบเครื่องเสียงก็เอาไปแถมไปนะครับไม่เอาก็ถอดออกแค่นั้นแหละ ลำโพงมาให้ด้วยนะ ภายในสะอาดครับ สภาพดีมาก นะ ไม่มีรอยนะนี่ อันนี้คือปี 2012 แต่ว่าไม่มีรอยนะขาย 200,000 กว่าบาทนะครับ ตัวเตี้ยตัวเตี้ยนี่เลย นี่ เป็น Z VGS นะ VGS แล้วเป็น VGS แล้วนะครับ ท้ายซ้ายขวานะไม่มีรอยแตกหักนะ นี่สวยงามครับ ช่วงล่างช่วงล่างนี่รถชัยภูมิบ้านเฮานี่แหละนะครับนี่ช่วงล่างโอเค สวยงามครับ อันนี้ก็ยังสวยอยู่นะ พูดถึงนี่ โอเค คันนี้200,000กว่าบาทคุ้มครับ ได้เครื่อง2,500นะ สเปคแคป ได้เครื่อง2,500รู้สึกว่า memory มันจะเต็มแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ท่านได้ฟังก่อนนะครับ เกียร์ว่างแล้วครับ เปิดเข้ามาปุ๊บ แล้วมันก็ดังขึ้นเลยนะครับ บอกเลยว่าเสียงนิ่ม รอบเดินเบาปกตินะ โอ้ รอบปกติมากเลย จะหาว่าผมพูดเกินไปเดี๋ยวฟังเสียงกัน ครับ ปกตินะครับ ไม่มีดังนะวาล์วไม่ดังนะ เครื่องปกติเลย นะครับนี่ โอเค โอเค ครับ ใครสนใจคันนี้200,000กว่าบาทนะครับ200,000กว่าบาท260,000 270,000ยังไงก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ถ้าว่าอุ้ยลดให้หน่อยได้ไหมอะไรกับเบอร์โทรเบอร์นี้ครับฝาก ช่องชัยภูมิโทรมาได้นะครับ 064-942-7158 นะครับ ครับ ขอบคุณครับ รถอยู่ในเมืองชัยภูมินี่แหละครับแต่ลุงน้อยรถบ้านลุงน้อยรถบ้านนะปิดก่อน memory เริ่มจะเต็มแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว สนใจก็โทรมาทักมาครับผม ปิดแล้วก็ยังไม่ปิดอีก
A motherfucker fuck bottom like this, the fuck bottom, motherfucker fuck bottom like this, the fuck bottom, motherfucker fuck bottom like this, the fuck bottom, rock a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  bottom.